เออไม่ธรรมดาเว้ย ฉันไปหาการบ้านเธอแล้วมันหาไม่เจอ แล้วนึกขึ้นได้ในเธอก็พิมพ์มาพอดีเลย ไอตัวที่แล้วมันอยู่ไหนลากลิงก์มาให้หน่อยดิหาไม่เจอ ดีแล้วก็ เวลาเราเข้าครส ครสมันก็100 เมตรมันก็90 เมตร80 เมตร ถ้าเราเข้าครสหลักได้ไอตัวบอทนอนคอนมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันก็จะง่าย ถึงง่ายก็ อะไรอะ ไม่อยากใช้คำว่าไม่ประมาทอย่าประมาทแต่ว่า ถึงง่ายก็ต้องเรียนรู้มันเพราะว่าเจียนสนับสนุนการใช้ชีวิตมากกว่าการที่จะ ออกไปทำอย่างอื่นที่ไม่ได้ใช้ชีวิต ส่วนมากคนรุ่นก่อนเขามักจะ ต้องออกไปปฏิบัติต้องออกไปบูชาต้องออกไป คือถ้าออกไปนอกวิถีชีวิตอะ มันจะไม่เจอชีวิต สิ่งเหล่านี้แหละที่เราทุกคน ก็ควรใช้ชีวิต ที่มีหรือไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไขคือมีความเข้าใจชีวิตชีวิตก็คือ เคลื่อนที่เคลื่อนไหวตามแมมมี่มารอนบอก เคลื่อนที่ move on น่ะ เคลื่อนไหวก็คือตุ๊บตับนั่นแหละ ดีแล้วล่ะดีแล้วทำไปดีทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนมันเหลือแค่ FF บอทหายนอนคอนหาย ในช่วงเวลาที่เรา ยัง ไม่แก่ ใช่ไหมเราก็อยู่ได้นานอยู่ได้นานเวลาเราไปเราก็ไปสบายถ้าเราไม่ไปเราก็อยู่สบาย ไปมันก็ไม่ทรมาน หรือแม้แต่เราใช้ชีวิตได้นานๆมันก็จะได้เป็น ที่พึ่งให้คนรอบข้าง นอกจากเราพึ่งพาตัวเองได้ก็พึ่งคนอื่นพึ่งเราได้แบ่งปันให้คนอื่นด้วย ก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับ จนกว่าเจียนจะแก่ตาย ก็จะเห็นเผ่าคอรสอน เต็มไปหมดเลยหันไปไหนก็มีแต่คอรสอนคอรสอนเดี๋ยวนะครับฝากไว้กับคอรสอนร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกัน ฝากไว้เราไม่ต้องไปเรียนพลังทางตรงทางอ้อมโลกนี้จะได้จุดไม่มาริโคช